สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราจะมาสอนเอา ID ปั๊มน้ำมันนะ เข้าเกมซากุระ ก็คือโฆษณา ก็คือมันก็จะเสียเวลาคนอื่นใช่ไหม
Shopee ส่งฟรีไม่อั้น จัดเต็มทุกวัน
แต่ว่าเสียไม่เป็นไรนะคะ
ได้3 เวลาเข้าแอป Shopee แล้วเก็บโค้ดเลย
ว่าในเมื่อตอนเราเข้าเกมมันมีโฆษณาเราไม่อาจ จะมาเอา ID ปั๊มน้ำมันให้ดูนะ หลังจาก ที่เราเคยเอา ID โรงเรียนมัธยมนะคะอันนั้นมาตกแต่งเพิ่มเติมเอง ID มัธยมก็จะ เป็น8ไม่ใช่18163806105963นะคะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการทำการไม่เสียเวลานะคะ กด3ขีดก่อนนะคะ กด3ขีด
ที่หนูรู้แล้วหนูจะซื้ออะไรอ่ะ
กด 3ขีดตรงนี้วงเขียว
ซื้อเหรอแม่
ที่เรา
ซื้อรองเท้ากับรอง
อันนี้ นะคะ กดเข้าไปแล้วก็ กด
ไม่นะ
แบบนะ กด อัน นี้นะ
แต่แม่มันหน้าตาแบบนี้มันดูสวยงามดีนะ
แล้วก็กดอันเมนูอันนี้นะ แล้วก็เข้ามาที่อันนี้ แล้วก็มากด ID ตรงนี้ต่อนะคะ เหมือนเดิม ที่ อันนี้นะคะเราลงไว้ กดอันนี้ แล้วก็ใครที่ ดู ID ถนัดนะคะ ก็สามารถ เขียนไว้ได้เลย
ตอบที่มันเรียบ
นะ2
ไม่มันไม่ได้เซ็กซี่
แล้วก็
เธอจะไปชมใครเธอไม่ใช่คนเซ็กซี่เธอเป็นคนอ้วน
4
มันมีสายมันจะได้อันนี้ได้ป่ะแม่
แล้วก็
หนูจะได้ใส่ตอนอื่นได้ไม่ใช่ซื้อมา
สำหรับใครนะคะห้ามกดผิดถ้ากดผิดแล้วบอกเลยนะคะ มันจะไม่
ทั้งหมด1 บาทรองเท้า1คู่กับ
ได้นะ
อันนี้
ID ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
แต่หนูไม่แคร์นะเพราะว่าหนูอะอยากได้
คือไม่สำเร็จนะ เหมือนกับว่า
หนูจะซื้อได้แม่
เราใส่ดีผิดทุกคน คือเราใส่ดีผิดนะคะ เดี๋ยว แบบนั้นเราจะไปดูคลิปเขาก่อน อุ้ยเหลือเวลา2 นาที จะหมดเวลาเลยไอ้ตุงตัดคลิปเนี่ย ไปดูกันนะ โห
แม่มาเปิดใช้งาน ShopeePay กันปะ
ทุกคน เราทำผิด โอ้ยอะไรน่าเกลียด
แม่สแกนให้หนูหน่อยดี1 บาทอะ หนูแม่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะไปทำใหม่
สแกนพร้อมเพย์หนูหน่อย1 บาท แม่อยากออกไปจ่ายค่าของเขาหนึ่งบาท
ทุกคนเดี๋ยวเราจะลบก่อนนะ ตอนนี้